สวัสดีจ้าท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาฝากมาต้อนพี่น้องชมพี่น้องพิจารณาคือเก่าคือเดิมเนาะจ้าพี่น้อง มันก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเลยเนาะจ้า อันนี้เลขวิ่งบนล่าง เด็กน้อยปั่นจักรยานคนโคราชเนาะจ้าพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วก็เพิ่นให้บน 7 กับ 8 ก็เข้า 7 เนาะจ้า วิ่งล่าง 4 กับ 9 ก็เข้า 9 97 เนาะจ้าพี่น้อง วิ่งบนล่าง 7 กับ 9 ซั่นจ้าพี่น้อง เข้าบน 7 เข้าล่าง 9 เนาะจ้า ตามต่อเลยเนาะจ้า งวดต่อไป นี่ไง มาแล้ว 16 กุมภาซั่นจ้า วิ่งบนเพิ่นให้ 3 กับ 8 เนาะจ้า วิ่งล่างเพิ่นให้ 1 กับ 8 บาดนี้ที่นี่วิ่งบนล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นให้ 3 กับ 4 เนาะจ้าพี่น้อง แนวทางท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้กลับลาว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นให้มาสามตัวเพิ่นก็มี 532 723 เนาะจ้า สองตัวเพิ่นก็มี 23 73 35 และ 55 ว่าซั่น มาบอกแค่นี้ล่ะเด้อว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นว่าเนาะ แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้บนล่างแก่นสัญจรว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้ 23 และ 73 ว่าซั่นจ้า บนล่างเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้คนสัมผัสเลขว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ฟันธงว่าซั่น เพิ่นก็ให้สามตัวมา 864 ว่าซั่นจ้า สองตัวเพิ่นให้ 60 เนาะจ้า ให้เน้นๆ ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ แนวทางต่อไปเลยจ้า อันนี้ วิ่งล่างตีเล็กว่าซั่นจ้า วิ่งล่างตีเล็ก งวดที่แล้วเพิ่นให้วิ่ง 9 เนาะจ้า ก็เข้า 97 เนาะจ้าเนาะ งวดนี้วิ่งล่างตีเล็กเพิ่นให้ 3 เนาะจ้า งวดนี้ 3 ล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้อาจารย์โกยบ้านไร่ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า บนเพิ่นก็ให้เด่น 8 กับ 1 เนาะจ้าเนาะ เพิ่นก็มี 17 81 83 87 21 27 91 93 สามตัวเพิ่นก็มี 387 827 เนาะจ้า ข้างล่าง เพิ่นก็ให้เด่น 3 กับ 5 เนาะจ้า ก็มี 36 37 38 39 56 57 58 และ 59 ว่าซั่นจ้า แนวทางอาจารย์โกยบ้านไร่เนาะจ้าเนาะ อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า นี่อาจารย์พี่จ้า บนเพิ่นก็ให้มา 13 73 83 93 ล่างเพิ่นก็ให้ 04 05 07 และ 08 ว่าซั่น แนวทางอาจารย์พี่เนาะจ้า ต่อไปเลยเนาะจ้า อันนี้แอดนั่นเนาะจ้า เพิ่นก็ให้มาล่างตรงๆ ว่าซั่นจ้าเนาะ หลักหน่วยเพิ่นก็มี 8 9 0 1 หลัก 10 เพิ่นก็มี 4 กับ 5 เพิ่นก็จับให้เนาะจ้า 48 49 40 41 58 59 50 และ 51 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ แนวทางแอดนั่นเนาะจ้า แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า นี่ดับกิเลสว่าซั่นเนาะจ้า เพิ่นว่าเนาะ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ดับ 4 เนาะจ้า งวดนี้เพิ่นให้ดับ 5 ซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้ชุดเดียวล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นให้ว่าวิ่งตัวเดียว 5 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้ 52 ตัวเดียวแขนๆ เลยเนาะจ้าเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า นี่ของแอดแมงปอเนาะจ้า เพิ่นก็บนว่าซั่นจ้า เพิ่นให้สามตัวมาก็มี 529 528 530 630 418 428 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นก็ตัวเน้นเพิ่นก็ 529 530 และ 418 เนาะจ้า มาเบิ่งบนล่างเพิ่นเนาะจ้า เพิ่นก็ให้มา 29 28 25 30 35 38 59 15 และ 18 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า ตัวเน้นเพิ่นก็ให้เน้น 29 29 28 25 30 35 59 เนาะจ้าพี่น้อง ตัวเน้นของเพิ่นเนาะ แนวทางท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้หนุ่มบรบือว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าสามตัวบนเพิ่นก็ให้มา 521 541 571 825 845 และ 875 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า สองตัวเพิ่นก็ให้มา 16 56 96 13 53 และ 93 เนาะจ้าพี่น้อง อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า อันนี้เพิ่นบอกว่า หน่วยบนว่าซั่นจ้า เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นก็ให้มา งวดที่แล้วเพิ่นให้ 706 เนาะจ้า ให้มาสามตัวหน่วยบนเพิ่น 706 ว่าซั่น ก็เข้า 7 เนาะจ้า 07 งวดนี้เพิ่นให้มาสองตัวเนาะจ้าเนาะ ให้มา 0 ให้มา 6 กับ 8 เนาะจ้า 6 กับ 8 แอดมักแบบนี้เนาะจ้าพี่น้อง คันเป็นหน่วยบนเนาะจ้าเนาะ อาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า นี่เพิ่นบอกว่าวิ่งบน 8 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า เพิ่นก็ให้มา 698 วิ่งล่าง 6 ว่าซั่นจ้า เพิ่นก็ให้ 69 และ 68 ว่าซั่น บนบวกล่างว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ แนวทางท่านต่อไปเลยจ้า นี่เพิ่นบอกว่า พี่ใหญ่ทำงานในกองสลากซั่นเนาะจ้า เพิ่นก็บอกว่า บนเพิ่นให้มา 267 128 ล่างเพิ่นให้ 42 52 62 และ 72 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ แนวทางอาจารย์ท่านต่อไปเลยจ้า นี่ความชอบส่วนตัวว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็ให้มา 431 865 ซั่นจ้า เพิ่นว่าสองตัวเนาะจ้าเนาะ แนวทางท่านต่อไปเลยจ้า นี่เพิ่นบอกว่า หน่วยบนระยะสั้นว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ สูตรใหม่เพิ่นก็ให้มา มี 3 มี 5 มี 7 เนาะจ้าพี่น้อง คันเบิ่งบ่ทันก็จดบ่ทันก็แคปหน้าจอเอาเด้อจ้าพี่น้อง ต่อไปเลยเนาะจ้า นี่อาจารย์คมเนาะจ้าเนาะ สามตัวเพิ่นก็ให้มา 638 648 637 631 652 647 และ 852 ว่าซั่น แนวทางสามตัวโตดอาจารย์คมเนาะจ้าเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพศรีก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้า ที่เข้ามารับชมรับฟัง ก็ขอให้เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเด้อจ้า อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า